สวัสดีค่ะ ยุ้ยมารีวิวกินบลูบัสวันที่ สิบสี่ เมษายน กินวันที่ แปด แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบลูบาสจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องผิวขาวสว่างกระจ่างใสให้เราได้หรือเปล่า ประโยชน์ของบลูบาสจากสินค้าตัวนี้ จะดีจริงหรือว่ายังไงมาติดตามมาพร้อมกับหนูได้เลยนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นนะคะทุกคน ยุ้ยกิน ยุ้ยกินนะคะ ตอนนี้ผิวพรรณเริ่มใสขึ้นสว่างขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันสว่างสวย เอ่อ ขาวกระจ่างใสช่วยในเรื่องผิวยังไงต้องมาลองทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย